นี้เรามาดูในเรื่องของกรณีศึกษานะจากบ้านหนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะชุมชนของหนองขาวนะคะบ้านหนองขาวของเราเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นชุมชนที่มีในเรื่องของภูมิปัญญา และก็ทรัพยากรท้องถิ่นนะที่หลากหลายนะผลิตภัณฑ์เด่นเนี่ยเช่นอะไรคะขนมเทียนนะคะผ้าทอพื้นเมือง สมุนไพรแล้วก็ในเรื่องของงานหัตถกรรมนะกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนมีการบริหารจัดการกันแบบมีส่วนร่วมนะได้รับการสนับสนุนนะคะจากหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็เป็นในเรื่องของสนับสนุนจากสถาบันทางการศึกษา แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะต้นแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะคะกรณีศึกษาจากชุมชนบ้านหนองขาวเนี่ยจุดเด่นต้องบอกได้เลยว่า มีการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะเป็นต้นทุนในเรื่องของวัฒนธรรมนะชุมชนนะคะสามารถพัฒนาเรื่องของอัตลักษณ์ผ่านการทดลอง แล้วก็มีความร่วมมือกันนะคะ มีการจัดตั้งนะคะตลาดชุมชนบ้านหนองขาวนะคะใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินนะคะก็บอกว่า เกณฑ์ของเขานะคะที่ได้ในการจัดตั้งตลาดชุมชนก็คือ 1 คือต้องได้รับอนุญาตจากเทศบาลก่อนนะคะต้องยื่นขออนุญาตตามกฎหมายจากสาธารณสุขนะตามระเบียบของเทศบาลหรืออบตนั่นเองนะคะมีผลิตภัณฑ์ของชุมชน เช่น ผ้าทอนะขนมไทยอาหารพื้นบ้าน และสินค้าเกษตรที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนด้วยนะและที่ 3 ค่ะมีในเรื่องของสุขลักษณะและความปลอดภัยนะมีการจัดสถานที่ให้สะอาดมีการจัดการในเรื่องของระบบขยะน้ำเสียเรื่องของอาหารปลอดภัยนะและ 4 มีความร่วมมือในชุมชนนะคะมีส่วนร่วมนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของกลุ่มสตรีนะคะอาสาอสมนะคะและกลุ่มชาวบ้านนะคะ5ค่ะความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการใช้วัสดุจากธรรมชาตินั่นเองนะแล้วก็ 6 มีเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะนี่คือในเรื่องของการจัดตั้งตลาดของชุมชนบ้านหนองขาวนะคะที่ใช้เกณฑ์ในเรื่องของการตัดสินนั่นเองนะคะแนวทางนะคะมาดูแนวทางในการบริหารจัดการกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านหนองขาวของเรานะคะจะมีในเรื่องของข้อมูลนะคะมีเรื่องของการบริหารจัดการภายในกลุ่มนะแล้วก็มีเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะคนนี้เรามาดูนะคะกรณีศึกษานะคะจากผ้าขาวม้าร้อยสีวิถีผ้าทอวิถีชุมชนนะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะ กลุ่มนะคะหมู่บ้านชุมชนบ้านหนองขาวเนี่ยที่เป็นอัตลักษณ์และเป็นเอกลักษณ์เลยคือผ้าขาวม้าร้อยสีนั่นเองนะต้องบอกเลยว่าเขาใช้เส้นด้ายนะที่มีความหลากสีในการทอแบบดั้งเดิมสื่อถึงความรักความสามัคคีและความหลากหลายของชุมชนนะเทคนิคการทอนะคะก็จะใช้ กี่กระตุกแบบพื้นบ้านนะคะแล้วก็มีกระบวนการนะคะย้อมสีธรรมชาตินะในบางลวดลายเป็น เอกลักษณ์เฉพาะกลุ่มสตรีผ้าทอในตำบลอีกด้วยนะคะกรณีศึกษาต่อมานะคะน้ำตาลปึกนะคะบ้านหนองขาวนะผลิตจากน้ำตาลโตนดแท้ดั้งเดิมเลยนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่า ในเรื่องของแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะเราก็จะมีในเรื่องของแนวทางการพัฒนานะคะโดยเรามีในเรื่องของกรณีศึกษาจากบ้านชุมชนบ้านหนองขาวนะคะที่มีการรวมกลุ่มกันนะมีการพัฒนานะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะหลังจากที่ได้เรียนรู้ทั้ง 3 EP แล้วนะคะคราวนี้นะคะเราจะเข้าสู่ในเรื่องของแบบทดสอบนะคะว่าจากที่ได้เรียนรู้ทั้ง 3 EP แล้ว มีความเข้าใจนะคะในเรื่องของ แนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างไรบ้างนะคะ